คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ตามนโยบายรัฐบาลสำหรับรถไฟชานเมืองสายสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทย และรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย โดยมีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้ ซึ่งนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดภาวะมลพิษ และการใช้พลังงานภายในประเทศ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อแนะนำให้กระทรวงคมนาคมได้พิจารณาในเรื่องตั๋วร่วมให้เกิดผลกับประชาชนในมากที่สุดเพื่อจะสนับสนุนการเดินทางมีความคล่องตัว
ภายหลังคณะรัฐมนตรีมีมติดังกล่าว นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ทันที เพื่อตรวจความพร้อมการให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง รองรับนโยบายการปรับลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย พร้อมยืนยันว่าประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง และสายสีม่วง สามารถโดยสารในอัตราค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายได้ทันทีทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการทั้งสองสายทางเพิ่มขึ้น จากปัจจุบันผู้โดยสารใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงประมาณ 70,000 เที่ยวต่อคนต่อวัน ขณะที่สายสีแดงมีผู้โดยสารใช้บริการ 30,000 เที่ยวต่อคนต่อวัน อย่างไรก็ตามในช่วงแรกผู้โดยสารยังไม่สามารถเดินทางข้ามระบบได้ จึงต้องชำระค่าโดยสารแต่ละสายที่ 20 บาท และทันทีเมื่อปรับระบบซอฟต์แวร์แล้วเสร็จประมาณวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ผู้โดยสารสามารถเดินทางข้ามระบบในอัตราเดียวที่ 20 บาทตลอดสาย
ระบบนี้พร้อมแล้วสามารถใช้ 20 บาทนะครับตลอดสายได้ทั้งสีม่วงและสีแดงในขณะนี้ต้องเป็น 20 บวก 20 เนื่องจากว่าการข้ามระบบวันมีเพียงแค่ 300 คนเองในขณะเดียวกันประมาณวันที่ 1 พฤศจิกายนทางธนาคารที่เขามาช่วยทำระบบเชื่อมโยงให้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนสามารถข้ามระบบได้โดยเสีย 20 บาทเท่านั้นครับผมมั่นใจครับเพราะในขณะนี้เองได้มีการประสานกับทางบริษัทที่เดินรถเมล์พยายามให้รับผู้คนจากสถานที่มาลำบากเพื่อจะส่งป้อนให้กับที่สถานีรถไฟต่างๆ
ด้านประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง และรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง ต่างรู้สึกดีใจที่อัตราค่าโดยสารถูกลงเหลือ 20 บาทตลอดสายทาง ช่วยลดค่าครองชีพในการเดินทางได้เป็นอย่างมาก เพราะส่วนใหญ่จะชำระค่าโดยสารอย่างต่ำอยู่ที่ 42-43 บาทต่อเที่ยว และหากเป็นไปได้ ต้องการให้ขยายการให้บริการครอบคลุมไปยังเส้นทางอื่นๆ
รู้สึกดีค่ะ มันถูกด้วย แล้วมันก็ save เงินหนูด้วย ถ้าเดินจากบางซื่อไปหลักหกหนูจ่าย 43 บาทค่ะ อยากให้ขยายไปเส้นทางอื่นด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบประหยัดเงินของคนที่ใช้บริการนะคะ
ผมว่าดีนะครับลดค่าใช้จ่ายน้อยลง แล้วก็มันเร็วเรื่องขึ้นรถไฟฟ้าผมว่าสะดวกดีครับ
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้กระทรวงคมนาคมจะแต่งตั้งคณะกรรมการเจรจาร่วมกับภาคเอกชนเพื่อดำเนินการนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายให้ครอบคลุมโครงข่ายในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในทุกเส้นทางตามเป้าหมายภายใน 2 ปีนับจากนี้ นันนภาแสนตุ้มรายงาน